สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เกิดการเร่งยกระดับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม โดยเฉพาะการพัฒนากำลังคน ผ่านการเรียนรู้ตลอดชีวิต การส่งเสริมพหุปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ และการสร้างระบบนิเวศที่ส่งเสริมการเรียนรู้หลากหลายมิติด้วยศิลปะและวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม ร่วมสนับสนุนคณะกรรมการปฏิรูปประเทศ ด้านวัฒนธรรม กีฬา แรงงาน และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ขับเคลื่อนกิจกรรมปฏิรูปการพัฒนา เรียนรู้ และเศรษฐกิจชุมชน บนฐานวัฒนธรรมแบบบูรณาการ ตามแผนปฏิรูปประเทศ โดยดำเนินโครงการนำร่องส่งเสริมการศึกษาในจังหวัดชลบุรี สร้างแลนด์มาร์คทางการศึกษา ชูธงโรงเรียนเมืองพัทยา สิบเอ็ด มัธยมสาธิตพัทยา เป็นโรงเรียนนำร่องต้นแบบแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มุ่งเน้นความคิดสร้างสรรค์ ความสุข และคุณภาพชีวิตของครู นักเรียน และบุคลากรการศึกษา พร้อมสร้างระบบนิเวศแห่งการเรียนรู้นอกห้องเรียน ให้ชลบุรีเป็นเมืองสร้างสรรค์ ด้วยการคัดสรร สิบ สุดยอดแหล่งเรียนรู้ที่บูรณาการศิลปวัฒนธรรมและธรรมชาติของจังหวัดชลบุรี ต่อยอดความคิดสร้างสรรค์ สร้างแรงบันดาลใจ สู่การพัฒนาเศรษฐกิจและฟื้นฟูการท่องเที่ยว แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์และภูมิทัศน์ธรรมชาติ เริ่มต้นที่จุฑาทุตราชฐาน พระราชวังแห่งเดียวในประเทศไทยที่ตั้งอยู่บนเกาะ ชมสถาปัตยกรรมโกธิก สุดยอดความงามแห่งโลกตะวันตก ผสมผสานศิลปะงานไม้แบบตะวันออก และภูมิทัศน์ทางธรรมชาติอย่างลงตัว ปัจจุบันเป็นสถานีวิจัยวิทยาศาสตร์ทางทะเล แหล่งโบราณคดีโคกพนมดี ศึกษาวิถีชีวิตบรรพบุรุษในชุมชนโบราณ อายุกว่า สี่พัน ปี ข้าวของเครื่องใช้และภูมิปัญญา สะท้อนภาพยุคก่อนประวัติศาสตร์แห่งพื้นที่ภาคตะวันออก แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาด้านพฤกษศาสตร์ สวนนงนุช สวนพฤกษศาสตร์ระดับโลก เก็บรวบรวมพันไม้เขตร้อนมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ชนิด ด้วยแนวคิดอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผสมผสานศิลปะการจัดสวนที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของโลก พิพิธภัณฑ์ยางพารา รับเบอร์แลนด์ เรียนรู้พัฒนาการยางพารา เพื่อเศรษฐกิจไทย สู่ต้นแบบการต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์ยาง ที่กลายเป็นหนึ่งในสินค้าที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดของโลก แหล่งเรียนรู้ด้านธรรมชาติและสุนทรียภาพ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำบางแสน ภายในมีอควาเรียม สถานเลี้ยงสัตว์น้ำเค็ม และห้องปฏิบัติการวิจัยวิทยาศาสตร์ทางทะเล นำเสนอความรู้เกี่ยวกับชีวิตสัตว์ทะเลในน่านน้ำไทย และการฟื้นฟูอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทางทะเล พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทย จากหิน สู่ดิน และชีวิต จัดแสดงด้านธรณีวิทยา พฤกษศาสตร์ สัตวศาสตร์ทางทะเลแห่งแรกของไทย และเป็นส่วนหนึ่งในโครงการอนุรักษ์พันธุ์พืชของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี แหล่งเรียนรู้ด้านศิลปะและสถาปัตยกรรม ปราสาทสัจธรรม ปราสาททำจากไม้ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก แฝงเนื้อหาทางปรัชญา ศาสนา และศิลปวัฒนธรรม ในฐานะมรดกของมนุษย์ ศูนย์จักสานพนัสนิคม เป็นแหล่งผลิตและค้าขายเครื่องจักสานที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นที่บ่มเพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่ สืบสานภูมิปัญญาจักสานไทยให้เป็นอาชีพและพัฒนาต่อเนื่อง เรือหลวงจักรีนฤเบศร เรือบรรทุกอากาศยานของราชนาวีไทย ความภาคภูมิใจของชาติ และศิลปะแห่งยุทโธปกรณ์ชั้นเยี่ยมของโลก ใช้ในยุทธการและช่วยเหลือภัยพิบัติตลอดน่านน้ำไทย ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งทะเลอันดามัน ปิดท้ายที่พิพิธภัณฑ์ภาพวาดสามมิติ Art in Paradise โดดเด่นด้วยงานศิลป์ภาพลวงตาและภาพเหนือจริง ในรูปแบบ interactive ที่กระตุ้นต่อมคิดสะกิดไอเดียใหม่ๆ ให้ต่อยอดสร้างจินตนาการ กระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านวัฒนธรรม กีฬา แรงงาน และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน พร้อมเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ก้าวข้ามอุปสรรคความท้าทาย ด้วยการเรียนรู้แบบบูรณาการ ศิลปวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ ธรรมชาติ และวิทยาศาสตร์ ส่งเสริมการพัฒนากำลังคน ความคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม และส่งเสริมเศรษฐกิจให้เข้มแข็ง สู่การบรรลุเป้าหมายการปฏิรูปประเทศ และยุทธศาสตร์ชาติ ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทย ให้มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน